วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางซาร่าเทเลอร์เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นายแพทริกคาวาน่าคู่สมรสเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสว่างผู้พัฒวิบูลย์ที่ปรึกษาที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏประธานคณะกรรมการดำเนินงานในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนำนายกสภาและอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคกลางจำนวน สิบสี่ แห่งกับนายกสภาและอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน สิบสอง สาขาวิชาดังนี้ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนและสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารและการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
พณท่านนายโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีแห่งยูเครน กรุงเคียฟ ในโอกาสวันเอกราชของยูเครน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็น และความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวยูเครนข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและการสนับสนุนช่วยเหลือกัน จะทำให้มิตรภาพและความร่วมมือที่มีอยู่ ระหว่างยูเครนและประเทศไทย เจริญงอกงามและพัฒนาต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโครงการทหารพันดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ค่ายพิทักษ์อุทุมพรเขต อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตฝึกสุนัขทหาร เช่น การฝึกตรวจค้นยาเสพติด เล่นบอล และการแสดงโชว์ความสามารถพิเศษ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานขยายผลโครงการทหารพันดีสู่พื้นที่ชายแดนของกองกำลังสุรนารี ภารกิจป้องกันชายแดนของหน่วย และการดำเนินโครงการทหารพันดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเริ่มดำเนินงานเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บนพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ แบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ได้แก่ พื้นที่ปลูกเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานและพริกจินดา สี่ แปลง สิบ ไร่ โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ สิบห้า ไร่ อาคารศาสตร์พระราชาและบ้านสี่เผ่า ห้า ไร่ รวมถึงพื้นที่ปลูกทุเรียนและไม้ผลจังหวัดศรีสะเกษ สิบห้า ไร่ นอกจากนี้ยังได้นำโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย สู่โรงเรียนบ้านจันหอมตะเสก อำเภอกันทรลักษณ์ พร้อมขยายผลสู่ชุมชนบ้านน้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี และจัดประกวดแปลงผักในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ซึ่งนับเป็นการขยายผลร่วมกับโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนาน ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของกองทัพภาคที่สอง ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและผลผลิตทางการเกษตรของโรงเรียนที่เคยมาศึกษาดูงานภายในหน่วย ณ อาคารศาสตร์พระราชา และทอดพระเนตรบ้านจำลองของกลุ่มชาติพันธุ์สี่ชนเผ่าในจังหวัดศรีสะเกษ ได้แก่ลาว สวย เยอ เขมร และการแสดงของทุกชนเผ่า ในการนี้ทอดพระเนตรแปลงผักในโครงการ โดยหลังทดลองปลูกเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน พบว่าพื้นที่ภายในโครงการเหมาะสมกับการปลูกพริกขี้หนู มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จึงแนะนำให้ทดลองปลูกพริกจินดา เพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ที่ผ่านมาได้ผลผลิตเมล็ดพันธุ์พริกจินดา เจ็ดจุดเก้า กิโลกรัม สามารถบรรจุเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซอง โดยได้ปรับเพิ่มพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์พริกจินดาด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสกับทหารพันดี เกี่ยวกับการทำงานเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับชาวบ้าน ต้องทำในสิ่งที่ชาวบ้านให้ความสนใจ เช่น การทำการเกษตร ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน และสามารถขยายผลสู่ประเทศข้างเคียงเพื่อมิตรภาพระหว่างกัน และพระราชทานกำลังใจแก่ทหารพันดี ที่เมื่อปลดประจำการหรือเกษียณแล้ว ยังสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนรู้จากโครงการไปปรับใช้ในครัวเรือน เพื่อกระจายความรู้สู่ชุมชนของตน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทอดพระเนตรเขาพระวิหารจำลองและพระราชทานถุงพระราชทาน แก่ผู้แทนทหารและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี
เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ณ อาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลกนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงบรรยายสรุปกิจกรรมความร่วมมือ ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือ ซี อาร์ ไอ และองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ในฐานะที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอนามัยโลก ให้เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านการวิจัยและวิชาการ ที่มีศักยภาพในการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม พิษวิทยา และการประเมินและบริหารจัดการความเสี่ยงจากสารเคมี พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้จากงานวิจัยด้านความปลอดภัยของสารเคมี ที่มีพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมในการนี้ทรงหยิบยกประเด็นปัญหาด้านมลพิษทางอากาศ ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ศึกษาวิจัยผลกระทบที่มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ทั้งสารก่อมะเร็ง และ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะผลกระทบในกลุ่มประชากรที่อาจมีความเสี่ยงมากกว่าบุคคลทั่วไป เช่นเด็ก ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่องค์การอนามัยโลกและนานาประเทศ ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องช่วยกันลดระดับสารพิษในสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์
Research on the effect of exposure to air pollution, both carcinogenic compound and P M two point five, on the health of people exposed through their environment using principle of molec- molecular epidemiology and utilizing various biomarkers, including biomarkers of exposure and biomarkers of early biological effect, such as effect on D N A, has been carried out to assess health risk in these populations, including pregnant women and children. This research has been published in peer-reviewed international scientific journal with numerous citations.
The research findings have also led to an increased awareness and policy measure for monitoring level of genotoxic compound in air.
โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ยังทรงมีข้อหารือกับองค์การอนามัยโลก ในการจัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า ซึ่งจะเป็นโอกาสอันดีสำหรับความร่วมมือในการเผยแพร่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความก้าวหน้างานวิจัยตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ระหว่างนักวิชาการด้านสาธารณสุข การแพทย์และวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องจากทั่วทุกมุมโลก อันจะนำไปสู่ความร่วมมือระดับชาติ ภูมิภาคและนานาชาติ ในการยกระดับคุณภาพชีวิต และการพัฒนาด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม อันเป็นประโยชน์สูงสุดแก่มวลมนุษยชาติ
For our future activities, it is a pleasure for me to announce that in this December two thousand twenty-four, the Chulabhorn Research Institute planned to organize the ninth Princess Chulabhorn International Science Congress on the topic of the role of bioscience and chemistry in overcoming the challenges of One Health. This would provide an excellent opportunity for collaboration with W H O to highlight and promote issues of mutual interest under this topic. I would therefore like to take this opportunity to invite representatives from W H O to give lectures at the Congress, which will bring together international experts, scientists, academics, researchers, and students from around the world to interact in the symposia and workshop on various issues. Let this dog out on the
ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกได้ให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมการประชุม
and
วิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้า
excuse me that I call.
และนางสาวเลสลี่ออนยอน หัวหน้าส่วนงานความปลอดภัยด้านสารเคมีและสุขภาพ ได้กล่าวถึงการดำเนินงานขององค์การอนามัยโลกที่เป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งความร่วมมือที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการดูแลป้องกันพิษภัยจากสารเคมีที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
So moving forward, for the future collaboration with the Chulabhorn Research Institute, we'd like to discuss further if um, there's any prospect of C R I being involved in, in The training of healthcare providers in these issues of children's environmental health. Um, certainly further work on e-waste and, and, and endocrine disrupting chemicals. Uh, the other reason I showed the slide of the children on the first slide was because it, it's the, the image for which, uh, our hero image for International Week of Preventing Lead Poisoning, which will be the eleventh year that we've run this campaign, twenty-third to twenty-ninth of October. We're seeing more and more countries now also eliminating lead in paints, um, but there are many additional sources of lead exposure for children, be it uh, spices used in the home, some traditional cosmetics, as well as things like electronic waste and so on. The Children's Environmental Health Network is very um, keen to help W H O celebrate twenty, seventy-five years of public health achievements, and um, we would very much like Chulabhorn Research Institute to join.
การเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และองค์การอนามัยโลกจะเป็นการวางรากฐานที่สำคัญ ซึ่งศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ และทรงมุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมพัฒนาให้เกิดความสมดุลของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาบัตรขออภัยครับเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์ สิบสอง คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนสามารถตอบโจทย์ปัญหาท้องถิ่นเป็นผลสำเร็จส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนไร่มะขามเป็นชุมชนต้นแบบด้านเศรษฐกิจได้รับโล่พระราชทานวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศและได้รับการจัดอันดับการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันดับหนึ่งของประเทศ สอง ปีซ้อน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการจัดอันดับการพัฒนาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติอันดับต้นๆของประเทศตลอดจนมุ่งพัฒนาสมรรถนะ soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมจนนักศึกษาได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาได้ดำเนินงานด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองโดยมุ่งเน้นสืบสานโครงการตามพระราชดำริและนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ตามบริบทเชิงพื้นที่ทั้งในด้านการศึกษาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมมีโครงการสำคัญอาทิโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากโครงการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนกองทุนการศึกษารวมทั้งโครงการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยที่จังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด อำเภอเจาะไอร้อง ห้าสิบ ชุดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงห่วงใยต่อสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่หกศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก อำเภอรือเสาะ หกสิบ ชุด ซึ่งสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา คนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์ทำให้ทหารพรานได้รับบาดเจ็บ สอง นาย และวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบบ้านบากง ขณะขี่รถจักรยานยนต์ลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยรอบรอบหมู่บ้านทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง คน ต่อจากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ทหารพรานณกองร้อยทหารพรานที่ สามศูนย์ศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ห้าสิบ ชุด ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะปฏิบัติภารกิจเดินเท้าลาดตระเวนเส้นทางทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ สอง นาย เสียชีวิต หนึ่ง นาย ในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านแหนแต่ ตำบลบาเจาะ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรโกตาบารู อำเภอรามัน ห้าสิบห้า ชุด ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ ขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยครู บริเวณริมถนนสายโกตาบารูกาลอ ใกล้กับโรงเรียนบ้านนาเตยหมู่ที่ สาม บ้านบาลงชีเล ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ สี่ นาย และชาวบ้าน หนึ่ง คน เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาและได้ร่วมประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง เพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถานีตำรวจภูธรนาประดู่ ตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ห้าสิบ ถุง และที่ชุดคุ้มครองตำบลตะโลดือรามัน ตำบลตะโลดือรามัน อำเภอกระเพาะ เพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบจำนวน สามสิบ ถุง ประกอบด้วยอาสาสมัครทหารพราน ตำรวจ และอาสาสมัครรักษาดินแดนและครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ห้า และ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่ห้องประชุมแมจิกหนึ่งโรงแรม Miracle Grand Convention กรุงเทพพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมและฝึกปฏิบัติการ Train the Trainer หลักสูตรการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมสำหรับคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏรุ่นที่สองระยะที่หนึ่งซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครร่วมกับมูลนิธิไทยยั่งยืนจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้มีความพร้อมทั้ง Mindset Skill Set และ Tool Set เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ขยายผลการพัฒนา Soft Skill โดยกระบวนการวิศวกรสังคมให้เป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การสร้างอัตลักษณ์อาจารย์และนักศึกษาให้เป็นวิศวกรสังคมซึ่งเป็นการบ่มเพาะทักษะต่างๆเพื่อให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมโดยใช้การจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงที่ใช้การพัฒนาท้องถิ่นเป็นฐานผ่านการโคชชิ่งของคณาจารย์ต่างคณะต่างสาขาและปราชญ์ชาวบ้านเพื่อให้นักศึกษาร่วมดำเนินกิจกรรมแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวเองตลอดกระบวนการโดยใช้เครื่องมือวิศวกรสังคม
ที่เขื่อนรัชประภา อำเภอบ้านขุนบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการและคณะ ไปติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สามสิบแปด โครงการ แล้วเสร็จ สามสิบสาม โครงการ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ ได้แก่ โครงการฝายคลองท่ากระจาย ตำบลคลองพา อำเภอท่าชนะ แล้วเสร็จตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันมีตะกอนทรายทับถม ส่งผลต่อศักยภาพในการเก็บกักน้ำ กรมชลประทานจึงมีแผนขุดลอกตะกอนหน้าฝายในปีหน้า เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเก็บกักน้ำ และโครงการที่อยู่ระหว่างขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกปรได้แก่ โครงการแก้มลิงบ้านบางเหรียงพร้อมระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสินเจริญอำเภอพระแสง และโครงการฝายบ้านเขาเพลา และสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบท่อส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสมอทองอำเภอท่าชนะ นอกจากนี้ยังมีโครงการอ่างเก็บน้ำคลองศรีสุขอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีกำหนดก่อสร้างระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการออกแบบและขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้โดยองคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะแก่คณะทำงานทุกภาคส่วนเพื่อให้การดำเนินงานที่ยังคั่งค้างบรรลุตามวัตถุประสงค์ยังประโยชน์สุขแก่ราษฎรโดยเร็ว ในช่วงบ่ายไปติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนม โครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเขื่อนดิน ความจุกว่า สอง ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันยังใช้การได้ปกติ สามารถส่งน้ำให้ราษฎร และสนับสนุนพื้นที่การเกษตรกว่า สามพันหกร้อย ไร่ พร้อมพบปะรับฟังความคิดเห็นจากผู้ได้รับประโยชน์ และเยี่ยมชมแปลงไม้ดอกไม้ประดับของเกษตรกร ที่ได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำ ส่งผลให้ปัจจุบันมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ที่โรงเรียนบ้านไพรวันปอแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โอกาสนี้ได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนและอุปกรณ์กีฬาแก่นักเรียนในกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รวมทั้งมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานจำนวน สองร้อย ชุด แล้วเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนและนักเรียนเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพ สามร้อยหกสิบเก้า คน กลุ่มโรคที่พบมาก ห้า อันดับแรกได้แก่กล้ามเนื้อกระดูกและข้อจักษุระบบประสาทระบบหัวใจและหลอดเลือดและระบบทางเดินอาหารมีผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อ เจ็ดสิบสอง คนและรับบริการทันตกรรม ห้าสิบสี่ คน จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนไข้ติดเตียงจำนวน สาม คนประกอบด้วยผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงแขนขาอ่อนกำลังผู้ป่วยเป็นอัมพาตท่อนล่างและผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยในปัญหาสุขภาพของราษฎรให้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดพิธีมอบเข็มที่ระลึกพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา งานเพื่อนพึ่งพาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่คณะกรรมการอำนวยการจัดงาน คณะกรรมการดำเนินการจัดงาน ผู้มีอุปการะคุณและเครือข่ายมูลนิธิจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดงานเพื่อนพึ่งพาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อสื่อสารถึงพันธกิจของมูลนิธิในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างครบวงจรและยั่งยืน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจัดงานครั้งที่ สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิดเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยาก โดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด ปีของมูลนิธิได้ปฏิบัติภารกิจตามพระนโยบายของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการเป็นเลิศด้านการบรรเทาทุกข์และการจัดการภัยพิบัติอันเกิดจากอุทกภัยในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างครบวงจรและยั่งยืน